ครับ ลุงรวยก็ <coughs> จะพามาเที่ยวบ้านไร่ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก็ดูความเจริญ ความร่มเย็น มีผลไม้ มีมะม่วง มีของกินต่างๆ นานา เป็นหมู่บ้านติดกับป่ากับเขา แต่ก็มีความเจริญ ลุงรวยก็จะพาไปเที่ยวบ้านอะไร บ้านไร่ ตำบลบ้านโคก แต่ก็มีความเจริญ บ้านป่าบ้านเขา มีความสวยงามตามธรรมชาติ บ้านป่าบ้านเขามีความสวยงามตามธรรมชาติ อากาศเย็นๆ ตอนเย็นๆ บรรยากาศดีมาก เราก็จะพามาเที่ยวตอนอากาศเย็นๆ บรรยากาศบ้านนอก ครับ ลุงรวยก็ขอกราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม